ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศในอ่างเก็บน้ำห้วยเล็ง วันศุกร์ที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ว่าที่ร้อยตรีชัยรัตน์ พุ่มช่วย มอบหมายให้ นางสาวมุกมณี มุสิกรัตน์ หัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการด้านการประมง พร้อมด้วย นางสาวชลธิชา ฉัตรเงิน เจ้าพนักงานประมงปฏิบัติงาน ร่วมกับ นางพิมพา ภาคีวัตร์ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดชัยภูมิ และผู้นำชุมชนในพื้นที่ ประกอบด้วย นางประภาศรี ทองใจสด นายก อบต. โคกปง นายสายลม อุดทังไข ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 11 นางสุพัตรา ยอดคง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 13 ตำบลโคกปง นายสมนึก รุ่งโรจน์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลยางสาว และชาวบ้านในพื้นที่ตำบลโคกปง และตำบลยางสาว ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำโครงการปล่อยพันธุ์ปลาเพื่อรักษาระบบนิเวศในอ่างเก็บน้ำของกรมชลประทาน จำนวน 1,300,000 ตัว ประกอบด้วย ปลายี่สกเทศ ปลานวลจันทร์เทศ ปลาตะเพียนขาว และปลาสร้อยขาว ลงสู่อ่างเก็บน้ำห้วยเล็ง หมู่ที่ 13 ตำบลโคกปง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูระบบนิเวศ และช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป